ความประทับใจที่เราได้สร้างบ้านก็มีทรัพย์อนันต์ชอบอะไรตรงไหน
ชอบที่เขาบริการดีแนะนำเพิ่มเติมว่าตรงนี้ดีตรงนี้ไม่ดีเอาแบบนี้ดีกว่า
อืม คอมเมนต์กันฉ่ำและเอ็งบอกมีทรัพย์อนันต์น่ะพาไปดูแต่บ้านที่สร้างสวยๆยังไม่มีใครเข้าอยู่ได้เชื่อเข้าอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะได้เดี๋ยวนี้นะจ๊ะฉันจะพาไปดูว่าบ้านที่เพิ่งสร้างตอนนี้เข้าอยู่ไม่ได้เป็นเดือนแล้วนะข้างในจะสวยขนาดไหนฟังก์ชันการใช้งานในบ้านจะเลิศจะฉ่ำขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันวันนี้มาบ้านพี่ชายพี่ชายนะเดี๋ยวพี่ปักเปิดประตูให้แนนนี่หน่อยพี่ปักเปิดประตูให้แนนนี่หน่อยอ้าวมาแล้วสวัสดีจ้า
น้องแนนมาจากที่ไหนเนี่ย
อ่าขับรถมาจากวันโลกเลยเอ็งอยากมาดูบ้านเขาบอกว่าอยู่มาเป็นเดือนแล้วแต่อยากมาดูว่าจะสวยจริงไหมตอนสร้างเสร็จใหม่ไหม
ไปน้องแนนเดี๋ยวพี่พาไปชมข้างใน
จ้าจะไปจ้าพี่ไปไปโอ้ตายแล้วห้องโถงอะไรมันโอ้อากห้องใหญ่เนี่ยพี่ปั๊ก
ใช่เองลูกพี่มีลูกชายคนนึง
เออ
มันกว้างขวางมันลูกพี่จะได้วิ่งเล่นจะได้ไม่ต้องออกไปเล่นข้างนอกมันร้อน
เด็กน้อยแก
เด็กน้อย
โอ้ยดีนี่ตรงตามลักฮวงจุ้ยเลยนะประตูบานใหญ่เนี่ยกว้างขวางเปิดรับทรัพย์รับโชคทุกวันทุกคืนอย่างดี
เดี๋ยวน้องแนนนั่งพักที่โซฟานี่ก่อนพี่ไปเอาน้ำให้กินนะ
จ้ะ ได้จ้ะขอบคุณจ้ะพี่เออตักแอร์เย็นๆฉ่ำๆเองเนาะ
รอกันที่โซฟาก่อนจ้าพี่เขาไปเอาน้ำในห้องครัวให้ห้องครัวสวยกว้างขวาง
อู้อันนี้สร้างได้กี่เดือนแล้วนะที่มาอยู่จริงจังอะ
เพิ่งเข้ามาอยู่ได้สักเดือนนึง
แล้วพี่ไปติดต่อช่างมีทรัพย์อนันต์ไปเห็นจากที่ไหนอะ
ก็เห็นจากเพจ Facebook TikTok
เออเออ
ก็เจอน้องแนนนี่แหละ
อ๋อเห็นหนูแกเห็นคลิปหนูแก่
ใช
ดีดีดี
แล้วก็รู้จักกับไทย
อ๋อ
ห้องครัวพี่ของเยอะหน่อยนะพี่ทำกับข้าวกินเอง
เออดีเองโอ้เจ้าใจนี่เองโอ้โหทำไมหนูมาเห็นนะเนี่ยอย่างชอบเลยมีประตูปิดห้องครัวซับเก็บซับกินนี่คือดีนะอย่างนี้ดีหม้อไฮตะไลมิดครบถ้วนโอ้โหอยู่จริงเนี่ยเออเอ
อ่า
อต้มแกงอะไรกินเออ
แนนมีห้องน้ำเข้าตรงนี้ได้นะ
จ้ะ อ๋อดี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 จ้ะพี่จ้ะ
ชั้นล่างของบ้านเขาอะมีห้องโถงห้องครัวห้องน้ำเอาไว้รับแขกจ้าแยกโซนเปียกโซนแห้งสไตล์มีทรัพย์อนันต์ฉันชอบมากสวยสะอาดขาวผ่อง
ใต้บันไดมีที่เก็บของเก็บของดีอะพี่เป็นซับเป็นสวนดี
ใช่เดี๋ยวพี่พาขึ้นไปดูข้างบนต่อ
จ้ะบอกกี้ห้องนอนนะว่ะ
สามห้องนอน
เอองั้นก็ไปดูกันไปพี่ ตามห้องนอนอุ้ย ข้างล่างนะใช้คำว่ากว้างได้เปลืองมากๆไม่พอข้างบนยังเป็นทางลาดยาวสูงนี่แกก็ตามฉันมานี่จ้ะ โอ้นี่ชั้นสองอะเขาปูกระเบื้องแผ่นเล็กๆนี่นะเป็นลายไม้ ขนาดไม่กว้างแกประมาณสิบห้าคูณหกสิบเซนนี่ปูละเอียดถี่ยิบทั้งชั้นเลยอุ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมีห้องพระซ่อนอยู่ในห้องโถงบันได
ใช่เองพี่ไปเห็นมา
เออ เออ
ก็เลยให้มีทรัพย์อนันต์ช่วยออกแบบให้พี่
จ้ะเออดีพี่สวยสง่าที่เนี่ยเดินขึ้นไปแล้วไปไหว้พระไหว้พระเนี่ย
เก๋อะเลิศน่ะสาธุจ้า ห้องพระตรงนี้คือแบบว่ามีสไตล์มาก
อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่
จ้ะ
มีห้องน้ำในตัว
อืม
นอนสามคนพ่อแม่ลูก
อยู่ด้วยกันรวมกันเลยเองไป
ใช่วันนี้ทีมน้องแนมได้บอกนะว่าจะมาก่อนนะ
เออสะพายเอง
ของเยอะหน่อยนะ
อ่าคนอยู่จริงก็ต้องนั่นเองเออโอ้โหห้องนอนกว้างขวางมากเลยจ้ะพี่เปิดแอร์เย็นฉ่ำสบายจะขอนอนสักตื่นนะโอ้ย
แล้วเองห้องนอนกว้างขวางใหญ่พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน ตรงนี้นะคะมีห้องน้ำในตัวด้วย ดีมาก
เนี่ยเหมาะเจาะดีเองพี่ปักเพราะว่ามีลูกน้อยอะเนาะกลางค่ำกลางคืนจะได้ไม่ตื่นแบบเดินเข้าห้องน้ำบ่อยๆมีห้องน้ำในห้องนอนไปเลย
พ่อจ๋าแม่จ๋ามาดูห้องน้ำในห้องนอนกันจ้า นี่ก็กว้างขวางสวยงามมากๆเลย
โอ้ นั่นเอง
อันนี้ห้องนอนที่สองน้องแนนเผื่อปู่ย่าตายาย
จ้ะ จ้ะ เออใครมาแขกผู้ใหญ่มาเนี่ยเนาะ
มา ไว้รับรอง
เออดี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 พี่สวย
ในส่วนของห้องนอนที่สองค่ะเผื่อแขกไปใครมาอย่างที่พี่เขาบอกนะ ก็อย่างดีเลยเตรียมรับรองไว้เด้อ จากห้องนอนสองไปห้องนอนสามกัน
อันนี้เป็นห้องนอนที่สาม
จ้ะ
เผื่อลูกตอนโต
อืม เออหมอเจาะเองพี่ เออหมอเจาะ
ทางบ้านเขาตั้งใจทำไว้เป็นห้องนอนลูกค่ะเผื่อโตจะได้เอาไว้นอนเอาไว้ใช้เนาะเด็กจะได้มีพื้นที่ส่วนตัว ดีเนาะแกเนาะโอ้ยชอบ
เน้น
จ้ะ
ห้องน้ำห้องสุดท้ายแล้ว
อ่าเมื่อกี้ข้างล่างหนึ่งในห้องนอนสองนี่ห้องสามละ
ห้องที่สามแล้ว
จัดไป แคมแคม
อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นบนจ้าเอาไว้ใช้ร่วมกันนะจ๊ะสวยอะแยกโซนเปียกโซนแห้งสีสุขภัณฑ์ต่างๆอะไรต่างๆเราเลือกได้เองบีบได้หมดเลยนะชอบใจแบบไหนแกก็จัดแกก็บอกทางมีทรัพย์อนันต์เขาได้เลยอู้ดีชอบใจทำถึงคำว่าทำถึงของแท้ของจริงต้องที่นี่เลยจ้าแม่
หนูถามเป็นความประทับใจที่เราได้สร้างบ้านก็มีทรัพย์อนันต์เราชอบอะไรตรงไหน
ชอบที่เขาบริการดี
จ้ะ
แนะนำ
อืมไม่งั้นก่อน
อ่าแนะนำเพิ่มเติมว่าตรงนี้ดีตรงนี้ไม่ดี
อืม
ทำแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ทำก็ทำตามแบบ
ทำตามแบบตามระยะเวลาที่กำหนดไหม
อ่า ตามระยะเวลาที่กำหนด
อืมประมาณกี่เดือนตั้งแต่ที่แบบว่าเริ่มจะทำอะจนถึงเสร็จอะ
ก็ เซตเลยก็ประมาณแปดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือน
อืม นะแต่คนท้องมันยังไม่ทันได้คลอดอะ
ยังไม่ทันได้
เอออยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังจะมีบ้านอยากมีบ้านเนี่ยจ้ะแล้วเขาไม่รู้ว่าจะหาช่างที่ไหนเพราะช่างหายากนะพี่ช่างที่ดีๆแล้วก็รับผิดชอบงานจนจบครบไม่เทงานเนี่ยพี่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้านเรา
ใช่ ก็ฝากมีทรัพย์อนันต์
จ้ะ
บริการดีมาก
อยู่ที่ไหนเขาก็ไปสร้างเนาะเด็กก็ได้เลยเนาะ
ก็ ใช่ มีบริการดีครับแนะนำเพิ่มเติม
อืม
แนะนำลูกค้าดีครับ
ก็ที่สำคัญที่หนูเห็นอย่างนึงเนี่ยที่บ้านเนี่ยคือสไตล์อะเป็น contem เนาะแต่ว่ามันก็จะมีความเป็นสี earth tone มีความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นด้วยฮวงจุ้ยต่างๆคือดีมากเขาออกแบบแล้วก็นั่งคุยกันปรึกษากันเรื่องผังพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเขาออกแบบให้หมดเลย
บ้านฮวงจุ้ยดีอยู่แล้วดีมีทรัพย์อนันต์จ้ารับสร้างบ้านคุณภาพมืออาชีพใครนะจ๊ะที่อยากจะได้บ้านสวยนะไม่เทงานไม่ทิ้งงานรับผิดชอบงานครบจบบีบได้แล้วก็สามารถออกแบบร่วมกับสถาปนิกได้ ทักมาได้เลยจ้ะวัสดุทุกอย่างตรงตามสเปครับรองปัง